สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปทำความสะอาดป่าข่าเนาะ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดไว้แน่แล้ว ก่อนสิไปก็ส้มผักหอม ส้มดอกไม้ไปก่อนเนาะ มันก็สิมีแต่ข่า มันก็สิบ่อยากเป็นท่านผู้ชมสิบ่อยากเบิ่งเนาะ ก็ส้มดอกไม้ เบิ่งดอกไม้พี่น้อง
ได้ฝนได้น้ำได้ปุ๋ยก็งามขึ้นละ ดอกไม้ก็เป็นดอกแล้ว
เมื่อวานก็ตัดผักไปขายเนาะ เมื่อวานยายแก้วตัดผักไปขาย ต้นมะฮุ่งก็เริ่มเป็นหมากอีกพี่น้อง กำลังเป็นหมากขึ้น กำลังออกหมากเนาะ เออ ดอกไม้ยายแก้ว
โจมไปตั้งหม่องเด่นๆ เนี่ย มันหลีอยู่ในหลืบ
เอามาไว้อันนี้ เอามาปลูกไว้อันให้ส้มมันยำมาสวนเนาะ นี่
แม่นป่าหญ้า
ลกออกยังบ่แล้วพี่น้อง <laughs> หญ้าท่วม
อีหยังนี่ หญ้าเฮ้ย โอ้ ผักหอม
ผักหอม หญ้าท่วม
หอมใหญ่ตัวนี่
บ่ทันได้ลก
ปาด ปาด หญ้ามาคักแต่หั่น ฝนมาก็เต็มเลย
ว่านก็ตัดคะน้าขาย
ว่านขายคะน้า แปลงนั้นสิได้ตัด
กำลังใหญ่เปิงเชิงเปิงกลางเนาะ
ได้น้ำได้ฝนก็ขึ้นตัว เฮ็ดจั่งใด
ย้างหญ้าออกจากหอมเมื่อวาน ก็ลกให้เพิ่นแหน่ ลกให้เพิ่นไปปลูกเนาะ เพิ่นปลูกใส่แปลงก็งามคือกันพี่น้อง ว่า น่ะ ปลูกใส่แปลงก็งามคือกัน ผู้ใดว่าปลูกใส่แปลงบ่งาม งามคือกัน
หอมดอกมันบ่นี่
แม่น
อันนี้กำลังเริ่มดอกแล้ว อาจจะได้กินแล้วบ่นี่
อันนี้ลกหญ้าออกให้แล้วพี่น้อง
ลงเหลียงเลย
<laughs> ก็สิเอามาสามอยู่ มันอันห่างโพดเนาะ ตัดไปขายเมื่อวานนี้ มื้ออื่นจังสิตัดไปขายอีกเนาะ
มื้ออื่นสิตัดอีกว่าซั่น พอดีเป็นดอกสุบรูป ดอกพอดีกิน แต่ว่าเช้านี้สิตัดไปกินอยู่
จ้า
เอาผักยายแก้วได้ฝนแล้วงามเลย หดน้ำปุ๋ยไปสองเทื่อ
หดสองเทื่อก็ได้ขายแล้วพี่น้อง
แต่ว่าปุ๋ยนี่สุดยอดอีหลี
สุดยอด ดีกว่าปุ๋ยตลาดพี่น้อง เห็นบ่ ยายแก้วตัดไปห้าเทื่อหกเทื่อแล้ว ก็ตัด
อันยายแก้วสิพามาเบิ่งเมี่ยนป่าข่าซั่น
<laughs> ย่านมันดับเนาะ
ผักคะน้ามาหยองมาแยง
ไว้ให้แมงกินแน่ คนกินแน่เนาะ
รอแมงบ่
จ้ะ คนแน่แมงแน่ล่ะ กินนำกัน ผักคะน้ายายแก้วก็ตัดไปกิน
ดอกไม้มีอยู่ซุหม่องดอกไม้
อันมันอัน ยายแก้วเป็นคนชอบดอกไม้เนาะ
เบิ่ง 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 แมงมักขนาดเลย
ว่าสิเอาฝุ่นมาใส่ให้เพิ่น ว่าสิเอาปุ๋ยหมักมาใส่ให้เพิ่น มันเป็นยอดน้อยเนาะ เฮ็ดก็บ่แล้วดอกพี่น้อง เฮ็ดบ่ฟ้าวเนาะ
ยายแก้วมาเมี่ยนป่าข่าให้มันหกโพดว่าซั่น มันงามเกินเหตุโพดป่าข่านี่
บ่ ย่านมันดับ เพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะ ปี ยายแก้วมา ย่านเพิ่นดับเนาะ
อ๋อ แต่งข่าใหม่
จ้า แต่งออก
แต่งข่าใหม่ แต่งสวนใหม่บัดนี้ มันปกโพด อ่ะ ใบข่าก็สิถิ่มนี่บ่
เอาไว้นี่แหละ เอาไว้อัน
แม่นบ่
คุ้มบ่ให้หญ้าขึ้น
ทีแรกบ่ฮู้เลยว่ามีต้นหมากนาว <laughs> โอ้ ถังปุ๋ยตัวนั้นจนลืม
<laughs>
เอามาใส่ตั้งไว้ห่มข่าบัง
นี่แหละ ยายแก้วก็มาทำความสะอาดสาขานี่ วางมือก็ไปที่เฮ็ด
อีกจักหน่อยก็หน่อขึ้นนี่บัด เฮาก็สิได้กินหน่อข่าเนาะ ยายแก้วทำความสะอาดต้นข่า ใบข่าก็ห่มดินไว้นี่ละ
เนี่ย ย่านข่ามันดับแนวพี่น้อง มันได้
เสียเวลาปลูกมาอีก
แม่น เสียเวลา เฮาก็แต่งมันเนาะ มันก็เฮ็ดยากแน่พี่น้อง ก็สิบ่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
ยายแก้วลอยมาแต่งละเมื่อวาน ไปไสไปไสหาบ่เห็น แท้ๆ มาอยู่นำป่าข่า
แต่งข่าออกเนาะ ย่านเพิ่นดับ ได้ปีกว่าแล้วเด้นี่พี่น้อง ปีที่ 2 แล้ว
แต่ว่าปีกว่าปลูกมาตั้งแต่อยู่ที่แรก
แต่มาอยู่ที่แรก บ่ปีกว่า
สิเข้า 3 ปีแล้วพี่น้อง
3 ปีค่ะ
อันนี้เป็นมะนาวควาย มะนาวสี ข่าหงำโพดแล้วบ่ขึ้นจักเทื่อ
ข่าปกเพิ่นเนาะ
อ่ะ นี่แต่งข่าออก ตะกี้กอบักใหญ่อยู่นี่
ยังบ่ทันได้ปลูกพี่น้อง
ละมุดต้นนี้ หลังจากข่าออกก็คงจะขึ้นมัน
อ่ะ ก็สิปลูกถั่วฝักยาวหม่องหั่นเนาะ แต่บ่ทันปลูก
แม่นไก่มาเขี่ยของเจ้าบ่
แม่น ก็เลยไก่ส่วนมากเป็นไก่เนาะ ไก่เถียงของลุง
ไก่ ลูกพี่ใหญ่เพิ่น
แต่งออก มันสิดับแล้ว
ยายแก้วมันแต่งข่า มื้อนี้ก็สิได้แต่งเบิดละแถวนี้
เดี๋ยว มื้อนี้ไปทำความสะอาดให้ลูกซะก่อน
ต้นมะเขือนี่ตัดออกซะ มันยังเฒ่าแล้วนี่ มันบ่ได้กิน
บ่ตัด เอาไว้
ปู้น ป่าข่าพี่น้อง แม่นเบิดเลย ตอนได้แต่งใหม่
พุ่นน่ะ เบิ่งบักพริกต้นเก่า ต้นแต่
ปลูก
ปลูกพร้อม
พร้อมหมากถั่วฝักยาว ชุดแรก
แต่ปีที่แรกเนี่ย เบิ่งเด้อพี่น้อง หมาก ปลูกจากปุ๋ยหมักเฮานี่ ยืน อายุยืน เห็นบ่
บัดนี้มาเฮ็ดแปลงผักใส่ เอาดินขึ้นมาถม แฮงยืนอีก
เขาเอิ้น ละมุดก็กินเบิดหลายชุดแล้วนี่ สงสัยสิเป็นชุดเดือน 7 เดือน 8 เนาะ
พุ่นละ เข้าพรรษาพุ่นละสิสุกอีก เบิ่งทรง
<laughs>
มะละกอต้นหนึ่งอยู่นี่โค่นแล้ว
ต้นนี้ก็พร้อมกัน
เหลือตัวนี้
พริกอันนี้ก็พร้อมกันกับต้นนั่น เพราะว่ายายแก้วปลูกใส่กับโคนบักฮุ่งเนาะ ก็บ่ตายพี่น้อง ดอกไม้ยายแก้ว
มันจะมีผักหวานบ้านอยู่นี่ ผักหวานป่าอยู่นี่
ผักหวานป่า ยังบ่ นี่ยัง ยัง ยัง นี่เด้ นี่
เออ ขึ้นแล้วบัดนี้
ไก่เขี่ยเพิ่น
ไก่มา
ตายเบิด ยายแก้วปลูกผักหวานป่าเบิดซุหม่องเด้นี่ แต่ว่าไก่เขี่ยมันตายเบิด มันก็เหลือส่ำนี้เนาะ
โอ้ หม่องมุงเบิดต้นมาจุ่มกันอยู่หม่องเดียวนี่วะ
นะ
แม่น เบิดต้นมาจุ่มอยู่นี่นี่
บ่ มันเป็นหมากหลายอยู่เด้
อ่ะ ผักขากะจ่งไว้จักหน่อยเนาะ พอได้กิน ตอนนั้นจ่งไว้หลายโพด
มันบ่ตายดอกผักขา พุ่น เห็นบ่ เดี๋ยวว่างๆ สิมาแต่งใหม่
ยายแก้วจะมาแต่งเอา
ตอนนี้สิไปเฮ็ดเวียกทางพุ่นก่อนเนาะ
อ่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วบัด
เฮ็ดให้มันเป็นแปลนนะพี่น้อง มันเป็นแปลน มันจะย่างง่าย นี่มันย่างยาก เครื่องเห็นบ่ เครื่องอันต้นมะเขือ ต้นมะเขือแต่โดนๆ แล้วล่ะ
ปลูกปีกายนี่มะเขือ เออ พริกงามแล้วตัวนี้ พริกยายแก้วปลูกไว้ หลายพันธุ์ขนาด จักพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดเอาโลด อันนี้เป็นหมากกินแน่นั่น
จุ่มเข้ากันเลย
อันนี้น่าจะเป็นถั่วพู
เออ ถั่วพู
ข้างบ่มี
บ่ ปล่อยมันโลด มันสิขึ้นนำต้นหมากม่วง
พันกันอยู่เนาะ นี่น้ำมันสิได้แต่งเบิดแล้ว อันนี้เป็นข่าเหลืองนะพี่น้อง ข่าเหลืองมาจากภาคใต้พุ่นนี่
บ่ อันนี้บ่แม่นมาจากภาคใต้ อันข่าเหลืองอยู่ตลาดบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่ ใช้อันข่าภาคใต้ตัวใด
พูนกอง กองใหญ่กับกอง
ข่าเหลืองจากภาคใต้
ข่าภาคใต้ที่ทางพุ่น อันนี้ข่าเหลืองบ้านเฮานี่ล่ะ เอาผักคะน้าไปกินอยู่บ่มื้อนี้
กินผักกระจ้อน คะน้าบ่อยาก
ไปเก็บ
ผัก อ๋อ เบิ่งบักพริกพี่น้อง
เก็บผักต่อ
ไป ตัดผักไปเฮ็ดกับข้าวเช้าเฮามัน ใส่กับปิ้งปลาทูเค็มบ่หึ
เปิดดีๆ หญ้าก็ได้ หญ้ากับผักเนาะพี่น้อง มันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว
อ่ะ น้ำเริ่มขึ้นนี่พี่น้อง เห็นปลาค่อเฟื่อน้ำฝั่งอยู่ แสดงว่ามันสิมาหาไข่บ่หึ ปีกายได้บืนออกนอกสระ มาคาอยู่กอตะไคร้ ยายแก้วคุบคอเลย ปลาค่อตัวบักใหญ่นี่ เกือบโลปลาตัวนั้น
แม่น
ต้มซะ ไข่เต็มท้องเนาะ ปีนี้มีตัวใดบืนขึ้นมาอีกบ่
คือเก่าหั่นละ
ฝนเร่งๆ นี่ก็บ่แน่แล้วเนาะ บืนหาไข่ ปลาธรรมชาติพี่น้อง เอาบิ๊กอุยมาไว้จัก 100 200 ว่าพอได้ถ้ากิน น้ำหลายมันเอายาก ปล่อยลงกระสังโลด มาใส่กระสังก่อนบ่ ใส่กระสังเขาแทนบ่ ยืมปล่อยบิ๊กอุยนี่นะ บ่ เขาย่านมันหลุดออกปลาสาเขาเนาะ ตัดผักไปกิน ลวกอ่อนๆ ใส่กับแจ่ว ปิ้งปลา คักอยู่นั่น เม็ดคะน้าคือบ่เก็บ
เก็บแล้ว เก็บเมื่อวาน
อันนี้เป็นหอมป้อมเนี่ย ปล่อยจนแก่
ปล่อยไว้เอาในมัน
นี่พี่น้อง ปุ๋ยน้ำที่เฮ็ดให้ผักเฮาโตเร็ว เป็นปุ๋ยน้ำสูตรผสมสูตรสำเร็จ หดไปเพียงสองเทื่อเท่านั้นเนาะ สวนจริงเพ่งเลย
สองเทื่อก็ได้ขายแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อดีคืนดีจะให้ยายแก้วผสมไว้อยู่ จ้ะ ผสมให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอก
เฮ็ดไว้ให้พี่น้อง
ผสมไว้จะหดผักเฮา
เอาหลายบ่
เอาอิ่มหนึ่งพุ้นละ มา บาดนี้
ปาดอีกก่อนจักหน่อย
มา ปิด
ปิดเลยบ่ เอาสิตัดอีก สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ